มั่วๆจนถึง Maremagnum เป็น shopping and dining นะครับนะครับ ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร แล้วก็นั่งชมวิวทะเลสวยๆ มีบาร์กลางแจ้ง เย็นวันนี้นะครับ นี่พิซซ่าซาลามิโน่เนาะเป็นเป็นไส้กรอกที่ทำจากเนื้อหมูของสเปนนะครับ ก็จะมีรสเข้มข้นสุดแล้ว เราเลยเลือกเมนูนี้มากินกับเบียร์นะ นี่เบียร์เรามี สาม ตัวนะ ตัวนี้เป็น local เลย ชื่อว่าเอสเซล่าตัวนี้เป็น Damm Lemon อันนี้อันนี้ออกหวานๆอันนี้อร่อย อันนี้เหรอ
เสิร์ฟครับคุณผู้ชาย
อันนี้อันนี้เบียร์เลย อันนี้เลมอน บาร์เซโลนาเนี่ยเป็นเมืองชายทะเลนะ ก็เลยนี่ สั่งสปาเกตตี้ซีฟู้ดมาหนึ่งจานโอเคมา กิน โอ้ดูน้ำน้ำซอสเข้มข้น มา เฮ้ย อร่อยว่ะซาลามิโน่มา โอ้โห อือหืออืมเออโอเค Cheers.